เอาถือกล้วยไม่ได้กินตั้งเลย
ครับกราบนมัสการท่านพระครูพัฒนธรรมพินิจ
สูงเนินบ้านฉันครับอยู่ที่
เจ้าวาดวัดหนองบอนที่ครับ
วัดหนองบอนตำบลนากลางอำเภอสูงเนินจังหวัด
วัด พี่น้อง ชาว
นครราชสีมานะครับวันนี้การ กฐินประจำปี 2567 นะครับ
แล้ว เป็นวันที่เราท่านทั้งหลายนะครับได้มา
บรรยากาศโรงทานที่วัดหนองบอนนะครับพุทธเอกชนชาวพุทธนะครับหลั่งไหลมาทำบุญนะครับไม่ว่าจะเป็นเจ้าภาพ
ที่
กฐินเจ้าภาพโรงทานนะครับบรรยากาศ
หนองบอนของเราแห่งนี้
ตอนนี้ก็เต็มพื้นที่บริเวณวัดนะครับ
เชิญพี่น้องของเรานะครับที่เดินทางมาถึงแล้วนะครับ
โรงทานจากบ้านบุตรต้องนะครับวันนี้มาทำก๋วยเตี๋ยวนะครับ
ซึ่งวันนี้ทางวัดของเรานะครับได้จัดเตรียมนะครับผ้าไตรนะครับไว้รอรับศรัทธาจากพี่น้องของเราที่ได้เดินทางมาถึงบริเวณวัดหนองบอนแล้วนะครับ
แม่ครัวอายุ 17 ปีนะครับตอนนี้
ก็เตรียมออกมาบูชาได้เลยนะครับตอนนี้นะครับเพราะว่าเมื่อกี้ผมผ่านมานะครับเห็นรถแห่เตรียมตัวไว้แล้วอยู่สี่แยกหนองบอนนะครับ
ตัวเล็กๆกำลังเสิร์ฟนะครับ
ถ้าพี่น้องของเราออกมาวัดจะได้ร่วมกันสนุกสนานสำหรับท่านที่มาแล้ว
ส้มตำนะครับนี่ผู้ใหญ่บ้านหนองบัวตะต้องนะครับ
ครับ อยากจะเป็นเจ้าภาพผ้าไตร
ผู้ใหญ่บ้านนะครับ
นะครับอยากจะเป็นเจ้าภาพผ้าไตรเรียนเชิญเลยครับนะหยอดปัจจัยลงไปในบาตรแล้วก็รับผ้าไตรไปหนึ่งไตร
โรงทานส้มตำโรงทานขนมจีนนะครับ
นะครับเสร็จแล้วเวลาที่ เราแห่กฐินนะครับเราก็อุ้มผ้าไตรของพี่น้องนะไปแห่รอบอุโบสถ3
เยอะเลยนะครับโรงทาน เดี๋ยวเราดูโรงทานกัน
รอบด้วยกันนะ วันนี้เป็นบุญของเราแล้วนะครับนะมาเลยนะครับตามกำลังศรัทธาถ้าปัจจัยลงไปในบาตรแล้วก็มารับผ้าไตร
โรงทานก๋วยเตี๋ยวหมูแดงนะครับ
นะครับพอรับผ้าไตรเสร็จแล้วก็จะได้แห่รอบอุโบสถร่วมกันในวันนี้
สุดยอดบ้านฉันครับเก็บภาพบรรยากาศ หนองบอนนี่ก๋วยเตี๋ยว ยาวเลยใช่ไหม
นะครับ ฉะนั้นก็เรียนเชิญพี่น้องของเราเลยนะครับ
อร่อยอร่อยที่สุดในหนองบอน
แล้วก็โรงทานวันนี้โอ้โหสุดยอดเลยนะครับนะ
อันนี้มาจากไหนครับ
โรงทานวัดหนองบอนของเรา
บ้านหนองบอนสูงเนินบ้านฉันนะครับเก็บบรรยากาศนะครับ
เยอะทุกปีนะครับก็ได้อาศัยศรัทธาจากพี่น้องบ้านใกล้บ้านไกลของเรานี่แหละนะครับที่ได้มา
เพจสูงเนินบ้านฉันวันนี้เรามาเก็บบรรยากาศนี่โรงทานวัยรุ่นครับ
ร่วมด้วยช่วยกัน นะครับได้มาร่วมด้วยช่วยกันก็ขออนุโมทนาบุญกับพี่น้องของเราเป็นอย่างมากเลยนะครับที่ได้มาร่วมด้วยช่วยกันในการสร้างบุญสร้างกุศลแล้วก็ร่วมทอดกฐินที่วัดหนองบอนของเราแห่งนี้ณวันนี้นะครับ
มาจากไหนนะครับเนี่ย โคราชนะครับสูงเนินบ้านฉันครับเก็บบรรยากาศนะครับ
มาบูชาได้เลยนะครับผ้าไตรนะครับบูชาไว้เลยนะครับเวลาเราแห่กฐินรอบอุโบสถเนี่ยเราก็จะได้อุ้มผ้าไตรไปด้วยแล้วก็แห่กฐินรอบอุโบสถไปด้วยกันนะครับสร้างบุญสร้างกุศลร่วมกัน
โรงทานส้มตำวีระ มีคุกลูกชิ้นทอดครัวลือโลกนะครับ
ตอนนี้ศรัทธาพี่น้องของเรากำลังทยอยกันมา
อันนี้ดูจากหน้าแม่ครัวนะครับอร่อยแน่นอนครับสูงเนินบ้านฉันครับเก็บบรรยากาศนะครับโรงทานนะครับ
ซึ่งวันนี้นะครับผ้าไตรของเรามีไม่เยอะนะครับนะพี่น้องเอ๋ย
เริ่มบรรเลงเพลงตำแล้วนะครับนะ
นะ ผ้าไตรของเรานั้นมีไม่เยอะมีเพียงแค่
โรงทานขนมจีนมาจากไหนครับโรงทาน
150ชุดเท่านั้นตอนนี้เหลือไม่ถึง100แล้ว
เอาเจ้าภาพยังไม่มา
<laughs> นะตอนนี้เหลือไม่ถึง 100พี่น้องนะครับที่มาถึงแล้วรีบมาบูชาไว้ก่อนเลย
อันนี้โรงทานข้างหลัง ส้มตำนะครับส้มตำบ้านหนองบอนนะครับคนเยอะเลยคนเยอะมาก
นะครับนะรีบมาบูชาไว้ก่อนเพราะว่ามาบูชาเสร็จเราจะได้ไปแห่องค์กฐินร่วมกันนะครับ
เจ้าภาพมาเกินโรงทานนะครับ <laughs> ไม่มีเก้าอี้ไม่มีโต๊ะ ไม่มีเก้าอี้ใช่ไหม โรงทานขนมปัง
ได้คนละไตรสองไตรไปแล้วนะครับโอ้สาธุสาธุอย่าลืมไปแห่ด้วยกันเด้อวันนี้นะครับนะ
มาจากไหนครับโรงทาน สูงเนินครับสูงเนินบ้านฉันครับเก็บภาพบรรยากาศโรงทานนะครับ
อย่าลืมไปแห่ด้วยกันนะครับแห่รอบอุโบสถเรามีผ้าไตรโอ้ยนี่เป็นบุญของเราจริงๆนะพี่น้องเอ๋ย
โอ้โรงทานเยอะเลยนะครับ
นะครับเป็นบุญของเราแล้ว
อันนี้รออย่างเดียวใช่ไหมเนี่ยรอเวลาวันนี้มาทำอะไรกัน น้ำนะครับสูงเนินบ้านฉันครับเราอยู่ที่วัดหนองบอนตำบลนากลางอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมาครับวันนี้เราอยู่ที่นี่นะครับ อันนี้ เอาเลยครับโอ้ยอร่อยไม่อร่อยดูเธอแล้วกันนะครับโอ้ยเป็นตาหน้าสะอ่อนนะครับ อร่อยมากใช่ไหม <laughs> สูงเนินบ้านฉันครับ นี่ครับ การันตีความอร่อย ก๋วยเตี๋ยวบ้านบูตะต้องนะครับ ลงทานเยอะเลยนะครับ คนเยอะนะครับแต่เราไปดูรถแห่กันนะครับ ไอศครีมไอศครีม ไอศครีมนะครับมาจากไหนครับไอศครีมมาจากไหนครับ
บ้านนาครับที่บ้านนาเด่นโภชนา
เด่นโภชนานะครับสูงเนินบ้านฉันเรามาเก็บบรรยากาศที่วัดหนองบอนนะครับ โรงทานบรรยากาศคึกคักมากนะครับวัดหนองบอน